เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูดีกว่านะคะว่าเราเนี่ยจะได้อะไรกันนั่นเองนะฮะขอแบบดีๆไปเลยขอแบบ epic yes
二岁了，驸马郎的气质王啊，满皇上的回。二岁了，装个 当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回。二岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองโอ้ ให้ตายเลยทุกคนเข้ามาเจอ FC เลย น้องก็ถามว่าพี่วิกเหรอครับโอ้ใช่แล้วน้องชายรอบนี้เราจะไม่ทำการหนีแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายใน Goal Kick Simulator กันนั่นเองนะฮะโดยที่วันนี้นะครับทุกคนทางตัวเกมนะฮะเขามีการอัปเดตอันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะและผมก็หลายคนน่าจะรู้กันดีนะฮะว่าจุดนี้นะมัน coming soon นานมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือแถบด้านซ้ายมือของตัวล็อบบี้กันนั่นเองครับน้องๆที่เมื่อก่อนนะมันเป็น coming soon นะฮะแต่ว่าตอนนี้นะทุกคนมันไม่ได้เป็น coming soon แล้วนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยทำการเปิดโลกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองมันจะคือโลกอะไรได้กันน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนแล้วนั่นครับน้องสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองสู้รองใจผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างแรกเลยนะครับน้องๆเราจะทำการ teleport นะฮะกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนั่นเองนะฮะแถบที่ผมพูดถึงนะฮะก็คือด้านซ้ายมือด้านนี้กันนั่นเองนะครับเมื่อก่อนนะทุกคนมันจะเป็น barrier ใสๆนะและเขียนว่า coming soon นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะภายในนะครับทุกคนมันบ่งบอกเลยว่าเหมือนกับฐานทัพอากาศนะแต่ที่ไหนได้ครับทุกคนมันไม่ใช่เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าเป็น world ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Manchester City Stadium กันนั่นเอง สำหรับใครนะฮะที่เป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์นะฮะผมว่าเกมนี้นะฮะน่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกคนมากๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะนี่คือ world ที่2นะฮะสำหรับเกมนี้กันนั่นเองและ world ที่2นี้นะครับทุกคนมีชื่อว่า Stadium กันนั่นเองนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะทำการ warp ไปที่ world ที่2กันเลยดีกว่านะฮะนี่มาแบบรวดเร็วทุกคนให้ตายเถอะนะฮะอะไรมันจะรวดเร็วมากมายขนาดนั้นนะฮะโอเคโอเคเราทำการถอนนะฮะเจ้าตัว star ก่อนละกันนะฮะไม่รู้กันทุกคนว่าเจ้าตัว star เนี่ยหายไปไหนไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยังอยู่ world เก่าอยู่เลยทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นผมต้องทำการ warp ข้ามกลับมารับก่อนนะฮะคือแบบว่าทุกคนครับหนึ่งสิ่งนะฮะที่ผมอยากบอกน้องเลยนะฮะก็คือว่าในส่วนเจ้าตัว star นะฮะมันยังมีปัญหา bug ๆนะฮะระหว่าง world 1กับ world 2อยู่นั่นเองตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะ bug ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนว่ามันเนี่ยไม่ยอมขึ้นเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีตัว star อยู่ที่ไหนกันนั่นเองเอาเป็นว่านะครับทุกคนเราจะทำการถอนการติดตั้งเจ้าตัว star ทั้งหมดนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการติดตั้งเข้าไปใหม่กันนั่นเอง easy เพียงแค่นี้นะก็มาเป็นที่เรียบร้อยละและตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่ภายในด่านแรกนะฮะซึ่งด่านแรกนะทุกคนก็จะเป็น stadium นะฮะสีฟ้าอร่ามเลยนั่นเองนะฮะนี่โอ้โห พื้นหญ้าเขียวขจีนะฮะก็เหมือน world 1เลยนั่นเองนะครับน้องๆแต่ว่าภายใน world นี้นะคนเขาจะมีข้อความสีแดงเวลาน้องๆเนี่ยทำการเตะลูกฟุตบอลนั่นเองนะฮะโดยที่เขานะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการซื้อลูกฟุตบอลลูกตัวใหม่นะฮะทุกคนที่อยู่ภายใน world 2กันนั่นเองนะฮะอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมซื้อลูกฟุตบอลตัวใหม่ใช่ไหมทุกคนทำให้เรานะฮะไม่สามารถที่จะรับในส่วนของตัว EXP นะฮะหรือว่าเงินนะฮะที่มันเป็นมอนติได้กันนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลองชุดใหม่นะทุกคนชุดไปปุ๊บนะฮะนี่มีข้อความขึ้นมานะฮะเป็นบอลมอนติอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะผมคิดว่านะทุกคนน่าจะได้ค่าคะแนนน้อยนะฮะหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราเนี่ยต้องมาทำการสุ่มตัวใหม่กันนั่นเองนะฮะโดยที่ลูกบอลนะฮะมีทั้งหมด3ฟองด้วยกันนะฮะฟองแรกเลยนะฮะจะเป็นราคาถูกสุดนะฮะ250นะฮะอันที่2นะครับจะเป็น 50,000นะฮะและอันที่3เนี่ยเท่าไหร่อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะกดตัว E ได้ปะอ๋อเราต้องทำการ unlock ก่อนนะฮะโอ้โหแล้วตอนนี้คือเรามีเงินอยู่ประมาณ6ล้านนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำการฟาร์มได้แบบสบายๆเลยนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะเป็น world ที่1นะครับน้องๆเนี่ยสามารถวับไปได้นะฮะด้านหลังโกนะครับก็เป็นเจ้าตัวอัปเกรดนะฮะซึ่งน้องๆเนี่ยก็สามารถทำการอัปเกรดได้นะฮะแต่ว่าไฮไลท์ครับน้องมันอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะไอ้ตรงนี้นะผมจะเรียกมันว่า Man City Egg ละกันนะครับน้องๆโดยที่น้องๆนะฮะสามารถทำการซื้อ accessory นะฮะของแมนเชสเตอร์ได้เลยนั่นเองนะฮะผมจะเรียกว่าอะไรดีเอาเป็นว่าเป็นแมนเชสเตอร์ละกันนะฮะอันแรกเลยนะฮะเป็นผ้านะฮะที่น่าจะพันคอนะครับอันที่2นะครับเป็นตัวอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันทุกคนแต่ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะและอันที่3เป็นหมวกนะฮะอันที่4เนี่ยเหมือนกับกระเป๋าเลยนั่นเองซึ่ง4อย่างนี้นะครับน้องๆน้องๆเนี่ยจะต้องทำการใช้ Robux นะฮะในการซื้อทั้งหมดเลยนั่นเองประตูแรกเรานะฮะจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญได้นะฮะทุกคนอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับน้องๆค่าเงินนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะเรียกง่ายว่า World 1กับ World 2เนี่ยมีการแยกออกนะฮะอย่างเจนมากๆเลยนั่นเองนะฮะส่วนประตูที่2ผมจำไม่ได้แล้วทุกคนว่ามันประมาณ 30,000 หรือเปล่าน่าจะ 30,000 นะครับแล้วก็มีพื้นที่ enchant ด้วยนะฮะอันนี้นะฮะเป็นลูกฟุตบอลตัวใหม่นะครับทุกคนที่อยู่ภายใน World 2กันนั่นเองซึ่งผมเนี่ยลองสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่เลยนั่นเองนะครับน้องๆและเราเนี่ยก็สามารถขึ้นมาด้านบนได้นะฮะอันนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นลานจอดรถนะฮะซึ่งภายในลานจอดรถนี้นะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของถ้วยรางวัลของแมนเชสเตอร์ด้วยนั่นเองนะทำเป็นเล่นไปทุกคนโหดนะทุกคนและอันนี้นะฮะก็เป็นอีกประตูหนึ่งนะฮะซึ่งประตูนี้เนี่ยก็จะมีมูลค่าอยู่ประมาณ 100,000 เลยก็เป็นไปได้นั่นเองนะฮะนี่มีรถไฟด้วยนะครับน้องๆให้ตายเด้อนะฮะด่านนี้ทำเป็นเล่นไปทุกคนถือว่าเท่นะทุกคนแล้วก็มีตึกอยู่ข้างๆด้วยนั่นเองนะฮะประตูถัดไปเหมือนกับว่าจะมีมูลค่าอยู่ประมาณ2ล้านนะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ยังซื้อได้อยู่นะฮะโอเคเอาเป็นว่าเราลองกดซื้อดูแล้วกันนะฮะทุกคนเฮ้ย <laughs> ซื้อได้เฉยทุกคนโหแต่ประตูถัดไปนี่ประมาณ75ล้านเลยนั่นเองนะฮะตอนนี้เราเหลือแค่ประมาณ4ล้านเท่านั้นนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะฮะเราเลยไม่สามารถทำการซื้อได้นะฮะเดี๋ยวเราลอง teleport กลับมาดูดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำการซื้อลูกฟุตบอลได้หรือเปล่านะน่าจะได้นะทุกคนหรือว่ายังไม่ได้นะฮะเหมือนกับว่าเรายังไป world นั้นไม่ถึงเลยนั่นเองนะครับน้องๆและตอนนี้นะครับบูธของเราเนี่ยก็ยังเหลือเวลาอยู่นะฮะผมเนี่ยอยากได้ตัวนี้มากๆเลยนะฮะคือตอนนี้ทุกคนถ้าเกิดเราเนี่ยลองดูในส่วนของตัว inventory ของเรานะฮะเราได้ตัว epic มา2ตัวแล้วนะครับแล้วก็มีตัว rare 2อันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูดีกว่านะฮะว่าเราเนี่ยจะได้อะไรกันนั่นเองนะฮะขอแบบดีๆไปเลยขอแบบ epic เย้ สุดยอดทุกคนได้ epic อีกแล้วนะฮะน้องๆทำเป็นเล่นไปนะฮะคือแบบว่าไอตัวถังป๊อปคอร์นเนี่ยทุกคนมีเปอร์เซ็นต์แค่ประมาณ 0.49% เท่านั้นนะฮะเฮ้ยพูดเป็นเล่นน้องชายตายเถอะนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่3อันทุกคนเราต้องการอีกนานนึงนะฮะไม่งั้นเนี่ยก็ไม่ครบกับเจ้าตัว star เรานั่นเองนะครับน้องๆเปิดมาโอ้โห ได้ที่ตีกลองอีกแล้วครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะไอ้ดุ้งนึงแล้วกันทุกคนเผื่ออาจจะฟลุกอะไรประมาณนี้นะฮะดูดิได้อะไรได้อะไรโอ้ ได้ป๊อปคอร์นอีกแล้วทุกคนโอ้โหแล้วคือแบบว่ามันใช้เงินแค่ประมาณ 50,000 เท่านั้นนะครับน้องๆผมอยากจะบอกให้นะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะโอ้มีถังน้ำทุกคนมีถังน้ำนะฮะดูดิว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะฮะโอ้ ได้ที่ตีกลองอีกแล้วน้องๆให้ตายเถอะนะที่ตีกลองนี่น่าจะเยอะเต็ม inventory ของเรามากๆเลยนั่นเองนะฮะไม่คิดจะได้ legendary เลยเหรอครับทุกคน <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ legendary แน่ๆเลยนะฮะหลังจากที่น้องๆนะครับมีลูกฟุตบอลตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการปรับเปลี่ยนลูกฟุตบอลเรากันนะฮะผมคิดว่านะทุกคนเราจะทำการ enchant มันนะฮะ enchant มันก็ได้นะทุกคนแต่เป็นว่าเราจะทำการเลือกตัวนี้ไปก่อนละกันนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการใส่ตัวที่มันเท่ๆหน่อยสักหนึ่งแล้วก็ในส่วนตัว star นะฮะเราทำการถอนลูกฟุตบอลตัวเก่าของเราออกทั้งหมดเลยนั่นเองตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการใส่เอาตัวไหนดีนะทุกคนเอาเป็นตัวนี้ไปละกันนะฮะโอเค select ไปนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะทำการใช้เจ้าตัวถังน้ำไปนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็ทำการใช้เจ้าตัวถังน้ำไปนะครับโอ้ easy ทุกคนส่วนของเรานะครับทุกคนเราก็ใช้ตัวนี้นะฮะที่มีตัวเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะฮะข้อเสียสำหรับภายใน World 2นะครับน้องๆก็คือว่ามันไม่มีที่ยิงให้เรานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆถ้าน้องๆนะฮะปลดล็อกไปด่านไกลๆแล้วนะฮะน้องๆจะต้องทำการ manual นะฮะเดินในรูปแบบนี้นั่นเองนะซึ่งอันนี้เนี่ยถือเป็นอะไรที่ผมเนี่ยไม่ปลื้มมากๆเลยนะฮะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นั่นเองครับทุกคน และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็มาถึงด่านล่าสุดที่เราเนี่ยเพิ่งอัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโดยที่ด่านนี้นะฮะมีมูลค่าอยู่ประมาณ2ล้านเลยนั่นเองนะฮะตัว star เราอ่ะทุกคนผมคิดว่านะมันน่าจะเตะถึงอยู่แล้วนะคือแบบว่ามันน่าจะ easy มากๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการปล่อยให้เจ้าตัว star เรานะฮะทำการฟาร์มเงินให้กับเราละกันนะฮะอู้ สุดยอดทุกคนนะตายเถอะนะฮะอะไรมันจะ easy มากมายขนาดนี้นะฮะระหว่างนี้นะครับน้องๆเราก็จะต้องทำการรอนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เงินเยอะๆอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเตะถึงอยู่นะทุกคนอัปเดตไปเยอะแล้วเหมือนกันนะฮะโอ้ <laughs> เกือบถึงทุกคนแต่ว่ามันไม่ถึงอะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะอัปเดตแป๊บทุกคนอัปเดตแป๊บนะฮะคือแบบว่ารอบนี้ทุกคนเหมือนกับว่าเงินจะขึ้นช้ามากๆเลยนะฮะไม่เหมือนกับ World 1ของเราเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะต้องทำใจสักเล็กน้อยนะทุกคนว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะมาทำการฟาร์มใน World 2นะฮะอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนึงเลยนั่นเองนะและประเด็นคืออะไรรู้ป่ะทุกคนผมก็ต้องวิ่งกลับไปในรูปแบบนี้นะฮะเพื่ออะไรวะทุกคน ใช้เวลานานจัดเลยทุกคนไม่ตายเถอะนะใครมี boost ก็ใช้ boost ไปนะครับทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สะดวกสบายภายในอนาคตกันนั่นเองนะฮะเอาว่ะทุกคนตอนนี้ดูเหมือนกับว่าแรงเราอัพถึงเลเวล89 ได้นะแต่ว่าเราอ่ะต้องเคลื่อนเลเวล90 เลยนั่นเองนะฮะเอ้ยได้แล้วทุกคนโอเคแค่นี้ก็น่าจะพออุ่นใจนะฮะเดี๋ยวเราลองกลับไปชูที่เดิมกันดีกว่าครับทุกคนและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็กลับมาที่ด่านล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมคิดว่ารอบนี้น่าจะถึงแน่ๆครับทุกคนอ่ะเราลองกด auto ไปดูแล้วกันนะฮะว่าถึงหรือไม่ถึงนะฮะเฮ้ยรอบนี้ถึงอยู่ทุกคนโอ้ ได้เงินเยอะด้วยทำเป็นเล่นไปนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆเพียงแค่นี้นะครับทุกคนเราก็มีเงินเพื่อทำการอัปเดตด่านถัดไปแล้วนั่นเองนะแต่ว่าด่านถัดไปเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ75ล้านเลยนั่นเองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แพงมากๆเลยนั่นเองนะครับและเนี่ยนะทุกคนคือการอัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับเจ้าตัว Goal Kick Simulator กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซุปกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วเพื่อข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
Why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.